วันนี้แอบมาบอกพิกัดกินทาโก้ไปด้วยชมวิวทะเลไปด้วยแบบฟินฟินๆฟินกว่านี้คงไม่มีแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้าน Taco Bell สาขา Royal Garden Plaza พัทยา
สาขานี้คือดีมากทุกคนอยู่ติดทะเลเลย มาถึงก็เข้าในร้านกันเลยค่ะ มีเมนูให้เลือกเพียบ วันนี้เราจะสั่งเป็นเมนู Big Bell Box นะคะนี่ให้ดูบรรยากาศภายในร้านเลยค่ะ ดีมากๆ ซึ่งเซตนี้เขาก็จะมีเป็นทาโก้เบอริโต้ chips cinnamon twist แล้วก็น้ำนะคะ คือคุ้มมาก จริงๆ แล้วสาขาส่วนใหญ่ที่มีของ Taco Bell นะคะ จะอยู่ที่กรุงเทพมีทั้งหมด 11 สาขาเลยค่ะ เดี๋ยวโบจะแปะสาขาที่มีทั้งหมดไว้ให้นะคะ แต่บอกเลยว่าสำหรับสาขาพัทยาเนี่ยค่อนข้างพิเศษมากๆ เพราะเป็นสาขาที่บรรยากาศดีสุดๆ นี่เลย กินไปชมวิวทะเลไปคือฟินมากๆเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราจะมาแอบ spoil ว่าในอนาคต Taco Bell เขาจะขยายสาขาไปอีกหลายที่เลย ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ว่าเขาจะไปเปิดที่ไหนบ้าง ส่วนใครที่อยากมาทานทาโก้แบบนี้ก็ไปกันได้เลยสาขาใกล้บ้านนะคะ รับรองว่าอร่อยฟินแน่นอน ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย